ถือเป็นอีกหนึ่งนักธุรกิจสาวสวยคนเก่งนะคะที่น่าจับตามองเป็นอย่างมากสำหรับคุณภัสร์วรา สิงห์ดารัตน์นะคะ CEO แบรนด์ สตาร์คอลลาเจน แล้วก็ สตาร์ซีพลัส ที่ล่าสุดนะคะถูกรับคัดเลือกและพิจารณาจากเหล่าคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิให้เข้ารับรางวัลที่สุดแห่งปีนะคะคว้า 2 รางวัลใหญ่ The Best Business and Product 2021 และรางวัลเพชรแห่งสยามนะคะบุคคลต้นแบบตัวอย่างดีเด่นที่ทรงคุณค่าประจำปี 2021 จากชมรมพัฒนาองค์กรและธุรกิจระดับสากล โดยดร.ทัศนีย์ ยานพาณิชย์ไปเมื่อวันที่ 14 มีนาคมที่ผ่านมา ณ TOT แจ้งวัฒนะ โดยได้รับเกียรติจากพลเอกเชษฐา ฐานะจาโรนะคะเป็นประธานในพิธีดังกล่าว
ค่ะ ชื่อโค้ชหญิงลานาคาเดมี่ภัสร์วรา สิงห์ดารารัตน์ค่ะ รู้สึกดีใจมากๆค่ะ เพราะว่าแบรนด์ Star Richie นะคะ เป็นแบรนด์ที่โค้ชหญิงตั้งใจทำมากๆค่ะ ก็เราเริ่มต้นจากที่เราไม่ได้ทำสื่อเลยนะคะ แล้วก็มีการตอบรับดีมากๆเลยนะคะ จากการขายแบบออร์แกนิกนะคะ เริ่มต้นจากยอดที่ ไม่มีใครรู้จักนะคะ แต่วันนี้ ตอนนี้สตาร์คอลลาเจนค่ะกำลังเป็นที่รู้จักโด่งดังมากนะคะ ทางภาคอีสานค่ะ ก็โค้ชหญิงเป็นคนชอบทานอาหารเสริมนะคะ ก็เลยเลือกที่สิ่งที่ดีๆมาให้ลูกค้า แล้วเราก็มองว่าถ้าวันนี้เราจะนำสิ่งถ้าเราจะนำสินค้าออกสู่ตลาดนะคะ เราจะต้องนำสินค้าที่ดีๆนะคะ แล้วก็ส่วนผสมที่ดีๆออกให้กับผู้บริโภคค่ะ จุดเด่นของตัวผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ของเราก็จะแตกต่างจากท้องตลาดก็คือของเราผลิตจากหนังปลาคอสนะคะ ซึ่งเป็นปลาจับไม่ใช่ปลาเลี้ยงค่ะ แล้วก็ของเราเนี่ยจะเป็น คอลลาเจนจากโซนยุโรปนะคะ ซึ่งจะแตกต่างจากท้องตลาด ถ้าเป็นตามท้องตลาดเนี่ยเขาจะ ผลิตจากหนังปลานิลนะคะ แต่ของเราทำจากหนังปลาคอสแท้เลยค่ะ ในเรื่องของผลลัพธ์ใช่ไหมคะ ตอนนี้ที่เป็นที่ชัดเจนเลยที่ตอบรับดีมากๆเลยก็คือในเรื่องของกระดูกนะคะ พวก มือเท้าชาแบบนี้ค่ะ แล้วก็ผิว แล้วก็ในเรื่องของสิว คือตอบโจทย์แทบจะทุกเรื่องเลยค่ะ สำหรับสตาร์คอลลาเจนนะคะ ตอนนี้เกี่ยวกับตลาดออนไลน์เราเน้นทำแบบออร์แกนิกนะคะ แล้วก็ทีมงานน้องๆทุกคนเขาก็จะ เน้นการสร้างตัวตนไลฟ์สดมากกว่าค่ะ แล้วก็ในเรื่องของยิง ad ก็มีบ้างค่ะ ก็ในเรื่องของการสร้าง personal branding นะคะ โค้ชหญิงก็สอนน้องๆทีมงานนะคะ ออกมาสร้างตัวตนให้คนรู้จักมากกว่าการยิง ad เพราะว่าการยิง ad เนี่ยในท้องตลาดเนี่ยคนยิงเยอะแต่มันไม่สามารถเข้าถึงลูกค้ามากกว่าการที่เราสร้างตัวตนค่ะ ตอนนี้ก็มีออกไปสู่ เพื่อนบ้านสปป.ลาวค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้ถ้าสถานการณ์ดีขึ้นก็อาจจะไปทั่วโลกค่ะสำหรับใครที่อยากเป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะ ก็เริ่มจากไม่มีทุนก็สามารถเข้ามาทำได้นะคะ และใครที่ไม่รู้ในเรื่องของการทำออนไลน์ไม่เป็นไม่เก่งเลยนะคะแบรนด์ Star Richie นะคะ เราก็ขอรับหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงนะคะ ให้กับทุกๆท่านที่อยากจะขายออนไลน์แต่ไม่มีความรู้ค่ะ แล้วก็ไม่มีทุนก็สามารถเข้ามาศึกษาก่อนก็ได้ค่ะ สามารถติดต่อได้ที่ตัวแทนทั่วประเทศเลยค่ะ